ช่วงเวลาที่หลายคนเรียกว่า เบญจเพส ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ความรู้สึกเหมือนถูกสังเกตการณ์จากสิ่งที่มองไม่เห็น ค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้ ทำให้ทุกวันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และหวาดผวา เหมือนลางร้ายบางอย่างกำลังเตรียมพร้อมจะทักทาย ก่อนที่จะรับชมเรื่องราวของวันนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในช่วงเวลาที่หลายคนเรียกว่าเบญจเพส อันเป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต นฤมล หญิงสาวผู้ที่กำลังย่างเข้าสู่วัย ยี่สิบห้า ปี พบว่าชีวิตของเธอค่อยๆถูกครอบงำด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้ เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นคอยติดตามและสังเกตการณ์อยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ความวิตกกังวล แต่เป็นเงามืดที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้ ทำให้ชีวิตประจำวันของเธอถูกปกคลุมด้วยความไม่แน่นอนและความหวาดกลัว เธอรู้สึกเหมือนกับว่าลางร้ายบางอย่างกำลังเตรียมตัวเข้ามาทักทาย ในขณะที่ชีวิตของเธอกำลังถูกดึงเข้าไปในโลกที่คลุมเครือและน่าหวาดผวา เมื่อต้องย่างกรายเข้าวัยเบญจเพส นฤมล หญิงสาวที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่หลายคนเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิต เธอทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ชีวิตของเธอเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปในโลกที่ไม่อาจอธิบายได้ เหมือนกับเป็นการเตือนหรือเป็นลางที่มืดมัว ราวกับเธอกำลังถูกสังเกตการณ์จากสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นได้ชัดเจน ก่อนอายุครบ ยี่สิบห้า ปี เพียงไม่กี่เดือน นฤมลสังเกตเห็นความผิดปกติที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้เธอหวาดผวา คือช่วงเวลาที่เธอกำลังจะเดินลงบันไดจากชั้นสามของที่ทำงาน เงาของผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน เงานั้นค่อยๆเลื่อนเข้ามาใกล้ จนกระทั่งมันพุ่งเข้าใส่เธอในทันที ความรู้สึกเหมือนร่างกายถูกกระแทกอย่างแรง จนเธอเสียหลักถลาลงบันได แต่มือของเธอก็จับราวบันไดเอาไว้ได้ทัน นฤมลยืนตัวสั่น ใจเต้นแรง เธอพยายามควบคุมสติและสงบลง แต่เธอไม่อาจลืมภาพของเงานั้นได้ มันทำให้เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็น แต่รับรู้ได้ถึงความมืดที่คืบคลานเข้ามาใกล้ๆ หลังจากวันนั้น ในระหว่างที่นฤมลขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน บรรยากาศยามเย็นที่ควรจะเงียบสงบ กลับถูกขัดจังหวะเหมือนเสียงเห่าหอนของหมา หมาดำตัวหนึ่งพุ่งออกมาจากข้างถนนอย่างไม่ทันให้เธอได้ตั้งตัว มันพุ่งเข้ามาไล่หลังเธอ เสียงเห่าดังจนเธอต้องเร่งความเร็ว แต่กลับรู้สึกเหมือนทุกอย่างช้าลง หมาดำตัวยักษ์วิ่งไล่ใกล้เข้ามา จนเธอเกือบเสียหลัก ความหวาดกลัวทำให้เธอสะบัดคันเร่งของมอเตอร์ไซค์และขับรถหนีออกมาในที่สุด แต่เหตุการณ์นี้ยังคงตราตรึงในใจ ทำให้เธอหวาดผวา ไม่กล้าที่จะหันมองไปข้างหลัง คืนนั้นด้วยความเหนื่อยล้าและความเครียดที่สะสม นฤมลจึงหลับเร็วกว่าปกติ แต่ว่าในความฝัน เธอกลับพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางป่าลึก ป่าแห่งนี้มืดมัวและเต็มไปด้วยหมอกหนา บรรยากาศรอบตัวเงียบงัน จนได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง ทันใดนั้น เธอก็เห็นชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ในหมอก ชายแก่มีหน้าตาแปลกประหลาด ผิวหนังเหี่ยวย่น และดวงตาที่ดูเหมือนจะมองเห็นทะลุทุกสิ่ง เขายืนนิ่งและเอ่ยคำเตือนขึ้นมาด้วยเสียงที่เย็นชา แม้ว่านฤมลจะไม่ได้ยินคำพูดอย่างชัดเจน แต่ความหมายที่ส่งผ่านกลับมา ทิ่มแทงเข้าถึงใจ อย่าเดินทางไกล จะเกิดอุบัติเหตุถึงชีวิต คำพูดนี้ทำให้นฤมลสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจเต้นแรง เหงื่อไหลชุ่มร่างกาย เช้าวันต่อมา นฤมลตัดสินใจไปทำบุญที่วัดเพื่อให้ใจสงบและลบล้างความไม่สบายใจ แต่ถึงแม้จะทำบุญเสร็จ ความรู้สึกไม่ดีนั้นยังคงไม่จากไปไหน เหมือนเงาของชายแก่ในฝันยังคงคอยติดตามเธออยู่เสมอ ความกลัวที่ไม่อาจสามารถอธิบายได้ ยังคงรบกวนใจเธอ จนกระทั่งเธอไปถึงที่ทำงาน บ่ายวันนั้น หัวหน้าของเธอได้เรียกเธอไปพบ และบอกกับนฤมลว่า เธอต้องเดินทางไปหาลูกค้าที่จังหวัดลพบุรีในวันรุ่งขึ้น ซึ่งวันนั้นตรงกับวันก่อนวันเกิดของเธอ เพียงแค่หนึ่งวัน นฤมลยืนเงียบไม่รู้จะพูดอะไรดี ความรู้สึกหวาดหวั่นและคำเตือนในฝันของชายแก่กลับมาหลอกหลอนเธออีกครั้ง เธอรู้สึกว่าความฝันนั้นอาจจะเป็นลางบอกเหตุที่ไม่ควรมองข้าม แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธคำสั่งของหัวหน้าได้ ซึ่งหลังจากกลับบ้าน นฤมลก็รีบจัดแจงเก็บของ เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้ ด้วยความกังวลใจที่เริ่มก่อตัวมาตลอดเวลา ในวันเดินทาง นฤมลออกเดินทางด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ ถนนสายที่เธอต้องขับผ่าน เป็นเส้นทางที่แคบและคดเคี้ยว สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าหญ้าที่ขึ้นรกทึบ ฟ้าครึ้มและไม่มีแดด เหมือนกับว่าโลกนี้กำลังถูกครอบคลุมด้วยความมืดมน หมอกหนาที่คลุมอยู่เหนือถนนทำให้ทัศนวิสัยแย่ลง สัญญาณโทรศัพท์ไม่มี ทำให้เธอยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดกลัว บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ดังเป็นจังหวะเดียว เสียงลมพัดแผ่วเบา แต่กลับฟังดูเหมือนเสียงกระซิบของบางสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นได้ นฤมลรู้สึกเหมือนถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา ความเงียบของถนนที่ว่างเปล่า เป็นความเงียบที่กดดัน ราวกับทุกสิ่งรอบตัวกำลังรอคอยบางสิ่งที่จะเกิดขึ้น เมื่อเธอขับรถมาได้ครึ่งทาง ท้องฟ้าที่เงียบงันกลับเปลี่ยนไปทันที เมฆดำหนาทึบเคลื่อนตัวปกคลุมทั่วท้องฟ้า ลมเริ่มพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อนไปทั่ว บรรยากาศกลายเป็นความโกลาหล ที่ปกคลุมด้วยความว่างเปล่า เสียงฟ้าร้องดังกึกก้อง เหมือนเสียงคำรามจากส่วนลึกของโลก นฤมลรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ความเงียบสงบถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง รถของเธอเริ่มมีปัญหา เครื่องยนต์ดังแปลกๆ เหมือนจะดับลงทุกเมื่อ ราวกับมันกำลังถูกบีบบังคับจากพลังบางอย่างที่เรามองไม่เห็น เธอตัดสินใจหยุดรถข้างทางและลงมาตรวจสอบรถ เมื่อเธอลงมายืนบนท้องถนน ความรู้สึกเย็นเฉียบแผ่ซ่านขึ้นมาจากพื้นจนถึงปลายเท้า ความเย็นนั้นไม่ใช่ความเย็นจากอากาศ แต่มันเหมือนกับการสัมผัสกับบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เธอหันไปมองรอบๆตัว เห็นเพียงแต่ป่ารกทึบ และความมืดที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้ ความมืดนั้นเหมือนมีชีวิต ราวกับมันกำลังกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ความรู้สึกโดดเดี่ยวเข้าครอบงำหัวใจของนฤมล เธอรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยบางสิ่งที่เงียบงัน แต่ก็เต็มไปด้วยการคุกคามที่เธอมองไม่เห็น ในขณะที่เธอกำลังตรวจสอบเครื่องยนต์ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลัง เธอหันขวับไปมอง แต่ก็ไม่พบใคร รู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมา เธอหันไปทางที่เสียงนั้นมา และพบกับเงาของชายแก่คนในฝัน ยืนอยู่กลางป่าทึบ เงานั้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และค่อยๆเข้าใกล้เธอ ร่างของชายแก่ดูคล้ายจะเลือนลางไปในความมืด แต่กลับรู้สึกได้ถึงการปรากฏตัวของเขาอย่างชัดเจน นฤมลก้าวถอยหลังด้วยความกลัว มือสั่นและใจเต้นแรง เธอพยายามกลับเข้าไปในรถ แต่เหมือนขาของเธอจะหมดแรง ทำให้ล้มลงไปกับพื้นถนน เงานั้นยืนอยู่ตรงหน้าของเธอ ดวงตาของชายแก่ จ้องมองมาที่เธอ ราวกับจะส่งผ่านคำเตือนที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ความรู้สึกเย็นเยียบแทรกผ่านร่างกายของเธอ จนเธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปในความมืด เสียงลมหวีดหวิวดังขึ้นอย่างน่ากลัว และในที่สุดทุกอย่างก็มืดดับลง นฤมลพยายามรวบรวมกำลังและลุกขึ้นเข้าไปในรถ เธอเข้าไปสตาร์ทรถอีกครั้ง และครั้งนี้เครื่องยนต์ก็ติดขึ้นมาได้ในทันที นฤมลเริ่มออกเดินทางต่อ แต่ความรู้สึกไม่สบายใจยังคงติดตามเธอ เมื่อเธอขับไปได้ไม่ไกลมากนัก หมอกหนาก็เริ่มคลุมถนนจนไม่อาจมองเห็นทางข้างหน้าได้อย่างชัดเจน ความมืดมิดและความเงียบงันปกคลุมรอบตัว ราวกับโลกทั้งใบกำลังถูกกลืนหายไปในความว่างเปล่า ทันใดนั้น ร่างเงาของชายแก่พุ่งเข้ามาขวางหน้ารถของเธอ นฤมลเหยียบเบรกอย่างแรง ล้อรถเสียดสีไปกับพื้นถนน เสียงดังเสียดหูจนเธอรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น รถของเธอเสียหลักชนกับกันชนข้างทางอย่างรุนแรง ร่างของนฤมลกระแทกไปกับพวงมาลัย ความรู้สึกเจ็บปวดแทรกเข้ามาทันที ทุกอย่างหมุนวนอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่ความเงียบงันจะเข้าครอบคลุมอีกครั้ง นฤมลนอนอยู่ในรถที่พังยับเยิน เลือดไหลซึมจากหน้าผาก ความรู้สึกมึนงงและเจ็บปวดทำให้เธอแทบจะไม่สามารถขยับตัวได้ ในความมืดของหมอก เธอเห็นเงาของชายแก่ยืนอยู่ไกลออกไป ดวงตาที่เย็นชาและดูลึกลับกลับยังคงจ้องมองมาที่เธอ เหมือนกำลังบอกบางอย่างที่เธอไม่อาจเข้าใจได้ ไม่นานมากนัก ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา เห็นรถของเธอที่ชนอยู่ข้างทาง จึงรีบเข้ามาช่วยเหลือ นฤมลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาล เพื่อนร่วมงานได้บอกเธอว่า เธอโชคดีมากที่มีต้นไม้ใหญ่ข้างทางช่วยกันไว้ ไม่เช่นนั้น เธออาจจะตกลงไปในเหวลึกข้างหน้า และอาจไม่มีชีวิตรอดมาได้ นฤมลได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเย็นวาบ เธอเชื่อมั่นว่าเงาร่างของชายแก่ที่พุ่งเข้ามาขวางรถของเธอในวันนั้น ไม่ได้มาเพื่อทำร้าย แต่เพื่อช่วยชีวิตเธอไว้จากหายนะที่รออยู่เบื้องหน้า